มาทำเฟรนช์ฟรายมะเขือยาวกรอบๆกินกันค่ะทุกคนเขาน้องแพทจะใช้เป็นมะเขือม่วงยาวแบบนี้นะคะ
บ๊
จริงๆจะใช้เป็นสีเขียวก็ได้นะได้หมดเลยนะคะ
ได้
ทอดเสร็จปุ๊บเขามีความกรอบนอกนุ่มในน่าทานมากเลยค่ะ
ใน
แล้วกินคู่กับซอสพริกบอกเลยว่าอร่อยมากๆ ก่อนที่จะไปเริ่มทำกันนะคะ
ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแพทก่อนจ้าเริ่มจากทำการเอาเกลือใส่ลงไปในน้ำก่อนเลยนะคะ
จ้า
เสร็จก็ทำการหั่นมะเขือ แล้วแน่นอนว่าเมื่อทำเฟรนช์ฟรายนะคะ
และ
เวลาหั่นก็จะหั่นเหมือนเฟรนช์ฟรายเหมือนกันชิ้นใหญ่กำลังดีนะคะ
ชิ้น
หั่นเสร็จก็ทำการล้างมะเขือที่ผ่านการล้างแบบแลดูขาวสะอาดมากๆ
เป็น
พอล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
มาก
ก็ทำการโรยใส่ในกระด้งเลยนั้นนะคะ
จาก
ก็ทำการโรยแป้งทอดกรอบลงไปค่อยๆโรยไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ
ค่อย
จากนั้นก็ทำการคลุกให้เข้ากันกับแป้งสงสัยหลานๆเห็นว่าคลุกอยู่คนเดียวไม่สนุกเลยมาขอร่วมแจวช่วยกันคลุกเลยคือสนุกกันด้วยนะเสร็จก็ประมาณนี้เลยจ้ะ
ส่ง ก็ แล้ว คลุก
จากนั้นก็ทำการเอาไปทอดเวลาเอาไปทอดนะคะ
แล้ว
ถ้าอยากได้เส้นเฟรนช์ฟรายที่สวยๆใส่ทีละเส้นเหมือนน้องแพทแบบนี้เลยนะคะพอเริ่มเข้ากันอีกหน่อยนะคะ
ต้อง แล้ว
ก็สามารถใส่เป็นกำได้เลย ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะคะ
แล้ว
ความร้อนของน้ำมันต้องพอดีนะถ้าใช้ไฟแรงไปนะคะ
เพราะ
หรือว่าน้ำมันร้อนไปทำให้เส้นเฟรนช์ฟรายของเรานะคะไหม้แล้วก็ไม่สวยได้ค่ะ
อาจจะ
และแล้วล่าสุดเวลาที่เราคอยก็มาถึงจ้าทุกคน
และ
เฟรนช์ฟรายทอดกรอบๆมาแล้วจ้าในกระชอนอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะ
ดู
แต่พอใส่ลงไปในจานใหญ่เท่านั้นแหละเส้นกรอบยังเห็นได้ชัดเลยนะคะ
เส้น
ตอนแรกนึกว่าจะรอดแค่รอบแรกนะคะ
ตา
ที่ไหนได้รอบสองก็ยังสวยเพื่อความน่ากินและรสชาติอร่อยมากขึ้นนะคะ
แล้ว
น้องแพทใส่ผงปาปริก้าด้วย
ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมนะคะแต่ที่แน่ๆตอนนี้เฟรนช์ฟรายมะเขือยาวน่ากินสุด
แล้วทำการเสิร์ฟพร้อมซอสพริกนะคะ บอกเลยว่าเข้ากันมากๆน้องแพทจะพาจิ้มนะคะ
ๆเดี๋ยว
อือหือ นี่คือทำเฟรนช์ฟรายมะเขือยาวครั้งแรกของพวกเราเลยนะแต่ถ้าเต็มสิบทุกคนให้พวกเรากี่คะแนนดีเอ่ยลืมเมนให้กำลังใจพวกเราด้วยนะน้องแพทกับหลานๆจะขอตัวกินกันก่อนนะคะ
อืม ว่า อย่า เดี๋ยว
ว่าแต่มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมคะ